สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 12 เมษายนเนาะก็จะเข้าสงกรานต์แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ก็มาทุกเทศกาลเลยจีนไทยฝรั่งอะไรก็มาหมดอะไรเงี้ยก็เพิ่งวันนี้เพิ่งกลับจากไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่มาจิ๊บกับพ่อแม่เนี่ยจะอยู่บ้านแบบคนหลังกันอะไรเงี้ยแต่คือไม่ไกลกันมากอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยแม่ก็อยู่แถวๆเลียบทางด่วนเนี่ยแหละค่ะ ก็ จะบอกว่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวนิดนึงเรื่อง Medileen นะคะ ว่า Medileen เนี่ยล็อตใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยมีหลายคนถามแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ ก็คือตอนนี้ทาง Medileen คือล็อตที่มันจะมาถึงจริงเนี่ยมันคือเดือนพฤษภาค่ะ ที่มา 16,000 ขวดนะคะ จะมาถึงเดือนพฤษภาแต่ว่าทีเนี้ยเราได้ออเดอร์พิเศษไปนะคะ 2,000 ขวดมาถึงเมืองไทยประมาณช่วงวันที่ 16-17 เนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ปิด <laughs> สงกรานต์พอดีเลยนะคะ แต่ก็มีคนทำงานมีคนรับของในเมืองไทยใน cargo แหละค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเคลียร์ของออกมาได้นะคะ ก็คือจะเคลียร์ออกมาได้ก็อีกทีก็คือวันที่ 21 เมษายนก็ตรงวันเกิดจิ๊บพอดีเลย ทีเนี้ยเคลียร์ของออกมาได้เสร็จแล้วเนี่ย คือวันนั้นเนี่ยต้องพูดผิดไม่ใช่วันที่เคลียร์ของมาแล้วคือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทำงานที่ cargo air cargo เขาจะเปิดนะคะ ก็คือพอเปิดปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้เวลาระยะเวลาเนี่ยไม่เกิน 3 วันนะคะ เพื่อเคลียร์ของออกมาอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ออกมาเสร็จเนี่ยก็ต้องเอามาติดสคบเมืองไทยอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย late ที่สุดเนี่ยคงไม่เกินวันที่ 25 แน่นอนนะคะ แล้วหลายคนถามว่าเออทำไมแบบมันช้าเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าสินค้าของ Medileen เนี่ยคือผลิตที่อเมริกานะคะ แล้วก็การเดินทางเนี่ยค่อนข้างนานอยู่แล้ว ก็คือใช้เวลาจัดส่งเนี่ยประมาณ 1 เดือน และที่สำคัญเนี่ยอเมริกาแล้วก็แลบ ส่วนใหญ่ในอเมริกาโดยเฉพาะแลบนี้เนี่ยเขาเป็นแลบแบบอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็คือว่า ของของเขาเนี่ยก่อนที่จะส่งมาที่เราเนี่ยทุกๆขวดอะค่ะจะมีการแบบตรวจเช็คว่าแบบ ให้ เขาเรียกว่าอะไรสมมติความเข้มข้นเท่ากันไหมให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวเท่ากันทุกขวดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสั่งเป็นหมื่นๆขวดอะค่ะมันก็แบบใช้เวลาในการตรวจค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างถ้าเป็นตัวแบบ S factor อะมันก็เป็นแบบ growth factor เพียวๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ growth factor ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันจะแบบใช้วิธีเพาะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เคมีที่แบบสกัดมาแล้วก็ขายแบบ material แล้วมาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะใช้เวลาอาจจะใช้ระยะเวลาในการผลิตนานนิดนึงนะคะ แต่ให้มั่นใจคุณภาพได้เลยว่าคุณภาพที่ได้ไปเนี่ยเท่ากันทุกขวดแน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่าง อเมริกาเนี่ยเขามีการตรวจทุกขวดจริงๆก่อนมาอย่างจิ๊บก็เพิ่งรู้ว่าแบบเขาตรวจทุกขวดเลยนะคะ มันเลยทำให้การผลิตเนี่ยใช้เวลาในการผลิตเนี่ยก็เกือบ2เดือนแล้วนะคะ กว่าจะเริ่มลงเรือมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็นานนิดนึง ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวแทนที่ถามว่าใคร ลูกค้าที่ถามมาว่าตัวแทนคนไหนเนี่ยมีสินค้าบ้างพร้อมส่ง หลังวันที่ 25 เนี่ย จิ๊บก็ไม่ทราบว่าคนไหนเหลือบ้าง เพราะเท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยต้องกระจายของออกไปให้ตัวแทนก่อน คือทุกคนได้แต่ว่าได้ไปคนละนิดละหน่อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รออีกทีนึงก็คือพฤษภาช่วงต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็บางท่านเนี่ยยอดจองเต็มหมดแล้วนะคะ คนไหนที่ยังไม่เต็มเนี่ยในคลิปนี้ก็โพสต์ไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ จิ๊บขอเป็นคลิปเนี้ยขอเป็นคนที่ยังแบบยังมียอดเหลือดีกว่านะคะ เพราะว่าต้องการให้ลูกค้าหาของได้ง่ายขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการสนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ Medileen เนี่ยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็วันนี้ไปแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย มีความสุข happy ในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าอาจจะมีคนเมาถนนลื่นด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนจิ๊บก็คงไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะจิ๊บไม่ชอบเล่นน้ำ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย